รถยนต์ที่จำเลยใช้พาคนต่างด้าวหลบหนีศาลจะมีอำนาจสั่งริบรถยนต์คันดังกล่าวได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับในเรื่องของการริบทรัพย์นะคะก็ได้มีการบัญญัติไว้อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 โดยมาตรา 33 กำหนดว่า ในการริบทรัพย์สินนอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้วให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สินดังต่อไปนี้อีกด้วยคืออนุมาตรา 1 ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดหรืออนุมาตรา 2 ทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยการกระทำความผิด เอาละค่ะเมื่อเราดูตัวบทมาตรา 33 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าถ้าหากได้ความว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดหรือเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดแบบนี้ค่ะศาลก็จะมีอำนาจที่จะสั่งริบทรัพย์สินดังกล่าวนั้นได้ทีนี้ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเราก็จะเน้นไปในเรื่องของทรัพย์สินที่ได้ใช้ในการกระทำความผิดโดยเราจะมาดูว่าถ้าจำเลยได้มีการใช้รถยนต์ในการพาคนต่างด้าวหลบหนีรถยนต์ดังกล่าวนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้ใช้ในการกระทำความผิดศาลจะมีอำนาจริบรถยนต์ดังกล่าวนั้นหรือไม่ซึ่งสำหรับ EP นะคะเราก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมาให้กับทุกท่านค่ะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คำพิพากษาศาลฎีกาด้วยกันเรามาดูคำพิพากษาศาลฎีกาแรกกันค่ะนั่นก็คือฎีกาที่ 4049 ปี 2566 ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยทั้ง 6 ใช้รถยนต์ของกลาง 4 คันพาคนต่างด้าว 47 คนที่ลักลอบเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยไปส่งยังจุดหมายปลายทางที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายจึงเป็นการใช้รถยนต์ของกลางเป็นยานพาหนะให้คนต่างด้าวนั่งโดยสารมาในรถด้วยเท่านั้นมิได้เป็นการใช้รถยนต์ของกลางเพื่อพาคนต่างด้าวหลบหนีให้พ้นจากการจับกุมหรือเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจับกุมของเจ้าพนักงานตำรวจตามฟ้องของโจทก์โดยตรงรถยนต์ของกลางจึงไม่ใช่ทรัพย์สินที่จำเลยทั้ง 6 ได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อนุมาตรา 1 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2 ค่ะคือฎีกาที่ 757 ปี 2566 ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยใช้รถยนต์ของกลางพาคนต่างด้าวซึ่งหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วไปยังจุดหมายปลายทางเป็นการใช้รถยนต์ของกลางเป็นยานพาหนะให้คนต่างด้าวนั่งโดยสารมาในรถมิได้เป็นการใช้เพื่อพาคนต่างด้าวหลบหนีให้พ้นจากการจับกุมหรือเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจับกุมของเจ้าพนักงานตำรวจโดยตรงรถยนต์ของกลางไม่ใช่ทรัพย์สินที่ได้ใช้หรือมีไว้ใช้ในการกระทำความผิดแม้รถยนต์ของกลางเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลซึ่งบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกิน 7 คนแต่จำเลยนำมาใช้บรรทุกคนต่างด้าวจำนวน 14 คนซึ่งมีจำนวนผู้โดยสารเกินกว่าที่ได้จดทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกและคนต่างด้าวนั่งโดยสารมาในลักษณะแออัดยัดเยียดซึ่งผิดวิสัยของการนั่งโดยสารมาในรถยนต์ตามปกติทั่วไป ก็เป็นเพียงการใช้รถยนต์ผิดประเภทและลักษณะของการใช้งานของตัวทรัพย์เท่านั้นมิใช่พฤติการที่มุ่งหมายจะใช้รถยนต์ของกลางในการกระทำความผิดตามที่โจทก์ฟ้องโดยตรงรถยนต์ของกลางจึงเป็นทรัพย์สินที่ไม่อาจริบได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อนุมาตรา 1เอาละค่ะเมื่อเราได้ดูคำพิพากษาศาลฎีกา2ฎีกาแรกไปแล้วนะคะเราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าศาลฎีกามองในมุมที่ว่ารถยนต์ที่จำเลยพาคนต่างด้าวหลบหนีเนี่ยมันยังคงมีสภาพเป็นรถยนต์เหมือนเดิมไม่ได้มีการแปรสภาพอะไรไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรแต่ลักษณะของการบรรทุกอะค่ะมันอาจจะแตกต่างจากการบรรทุกตามปกติเช่นรถสามารถนั่งได้ทั้งหมด7คนแต่มีการอัดมาทั้งหมด14คนนะคะหรือรถยนต์กระบะแบบนี้ค่ะทั้งหมด4คันแต่รวมกันแล้วทั้ง4คันเนี่ยมีการแออัดคนเข้ามาในนั้นเนี่ยจำนวนทั้งหมด47คนซึ่งจำนวนคนมันเยอะแต่ลักษณะสภาพของรถเนี่ยยังคงเหมือนเดิมศาลฎีกาเลยตีความว่ากรณีแบบนี้มันเป็นลักษณะของการที่ใช้ทรัพย์ผิดประเภทเท่านั้นแต่สภาพรถยังคงเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เราจึงไม่ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิดนั่นเองไม่สามารถที่จะริบได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อนุมาตรา 1แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับในเรื่องนี้ค่ะปัจจุบันค่ะมีคำพิพากษาศาลฎีกานั่นก็คือฎีกาที่ 719 ปี 2568 เป็นฎีกาประชุมใหญ่ศาลฎีกาวินิจฉัยวางหลักในเรื่องนี้ไว้ว่าการที่จำเลยใช้รถยนต์เก๋งของกลางไปจอดรอบนดอยผาหมีซึ่งเป็นภูเขาและเป็นแนวชายแดนของราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาแล้วรับคนต่างด้าวที่เพิ่งเดินลัดเลาะมาจากภูเขาฝั่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาผ่านช่องทางธรรมชาติเข้ามาในราชอาณาจักรไทยหลบหนีไปทันทีแสดงให้เห็นถึงการติดต่อนัดหมายวางแผนกันกับคนต่างด้าวไว้เป็นอย่างดีมาก่อนโดยจำเลยไปรอคอยและใช้รถยนต์เก๋งในการพาคนต่างด้าวหลบหนีเพื่อให้เกิดความสะดวกในการกระทำความผิดทำให้การลักลอบนำพาคนต่างด้าวหลบหนีมีความแนบเนียนเสมือนเป็นการโดยสารรถยนต์ทั่วไปเพื่อให้พ้นการจับกุมพฤติการในการใช้รถยนต์เก๋งของกลางของจำเลยในขณะกระทำความผิดตามฟ้องจึงไม่ใช่เป็นเพียงใช้เป็นพาหนะโดยสารโดยทั่วไปหากแต่เป็นการใช้ในการกระทำความผิดโดยตรงอันควรริบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อนุมาตรา 1 เพื่อไม่ให้จำเลยมีโอกาสใช้ทรัพย์ในการกระทำความผิดเช่นเดียวกันนั้นได้อีกและเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่คิดกระทำความผิดเช่นเดียวกันนี้ เอาละค่ะเมื่อเราดูคำพิพากษาศาลฎีกาปี 68 ประชุมใหญ่ไปแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าฎีกานี้นะคะไม่ได้มีการดัดแปลงสภาพรถเหมือนกันแต่ถามว่าทำไมศาลถึงพิพากษาริบรถยนต์คันดังกล่าวนั้นเพราะ 1 ค่ะเราจะเห็นว่าฎีกาเรื่องนี้เนี่ยตัวของจำเลยเขามีการนัดแนะกันมาก่อนว่าเราจะรอตรงไหน จุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน และ2ค่ะคือลักษณะของการจอดรถมีการจอดรถรออยู่ที่จุดหมายปลายทางที่ได้มีการนัดแนะกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยพอเราดูพฤติการต่างๆประกอบกันแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เข้าใจได้ว่าตัวของจำเลยเนี่ยเขาตั้งใจที่จะใช้รถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยในการกระทำความผิดคือการพาคนต่างด้าวหลบหนีนั่นเองและที่สำคัญที่สุดนะคะก็เพื่อที่จะไม่ให้ตัวของจำเลยเนี่ยใช้รถยนต์คันดังกล่าวนี้กระทำความผิดแบบเดิมซ้ำอีกในอนาคตนั่นเองดังนั้นเรื่องนี้ค่ะศาลฎีกาก็เลยพิพากษาริบรถยนต์คันที่ใช้พาคนต่างด้าวหลบหนีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อนุมาตรา 1เอาละค่ะก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอห์มลอคอกฎหมายไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอของเราทุกวันจันทร์ 17 นาฬิกาหรือว่าเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอของเราด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ